Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
รัฐบาลไทยอยากสร้างโมเดล Taobao Village แต่ทำไมยังไม่เกิดครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุปผา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่า ครั้งนี้เป็น episode เลขสวยนะครับ episode ที่ เก้าสิบ แล้วครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม StartWithWai Podcast ท่านไหนที่รับฟังอยู่แต่ยังไม่กด Subscribe นะครับ ก็ช่วยกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าท่านไหนคิดว่าฟัง podcast ของผมมาเนี่ย ตอนนี้ก็เป็น episode ที่ เก้าสิบ ละ คิดว่าดีมีประโยชน์นะครับ ขอขอช่วยให้รีวิวเรตติ้งบนแพลตฟอร์มที่ท่านฟังอยู่ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Apple Podcast Spotify หรือแพลตฟอร์มใดก็ตามนะครับ ขอคะแนนขอดาวด้วยครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำ podcast นี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับ ต่อจาก episode ที่แล้วที่ผมพูดคุยกันไปเนาะว่าอะไรคือโมเดลหมู่บ้านเถาเป่านะเป็นโมเดลที่อาลีบาบาสร้างโมเดลดีขึ้นมาและทำงานร่วมกันกับรัฐบาลประเทศจีน เพื่อผลักดันให้ธุรกิจอีคอมเมิร์ซเนี่ยสามารถที่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนจีน ลดความเหลื่อมล้ำของคนในประเทศ ลดความยากจน สู้กับความยากจนได้ วัดผลได้ทำมาแล้วเป็น สิบ ปีครับ เมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ตามข่าวนะครับ เมื่อธันวาคม สองห้าหกหนึ่ง นะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณสนธิรัตน์นะครับ เดินทางนำคณะเลยนะครับ ไปที่ประเทศจีนครับ ไปศึกษาดูงานนะครับ ซึ่งพร้อมกันนั้นเนี่ยก็ไปทั้งกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงมหาดไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงอุตสาหกรรมเป็นต้น เดินทางไปหารือกับผู้บริหารของอาลีบาบาที่ดูแลโครงการ Taobao Village ตั้งแต่วันนั้นที่ดูงานเนี่ยก็ผ่านมาแล้วประมาณสักหนึ่งปีครึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากนั้นเนี่ยที่พบเห็นเราก็จะเห็นว่ารัฐบาลไทยเนี่ยทำงานร่วมกับอาลีบาบาอย่างใกล้ชิดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเนาะแต่เอาเป็นว่าผมเห็นมีการเซ็นสัญญา เอ็ม โอ ยู บางอย่างกัน โดยมีรองนายกสมคิดนะครับเซ็นสัญญาร่วมมือกับอาลีบาบา มีสี่ข้อด้วยกันนะครับใน เอ็ม โอ ยู ที่อาลีบาบาต้องการที่จะมาสนับสนุนพัฒนาพื้นที่ใน อี อี ซี ซึ่งเป็นโครงการ แฟลกชิพ ของประเทศไทยเลยทีเดียว มีสี่ข้อด้วยกันครับ เป็นข้อตกลงที่มีการตกลงร่วมมือกัน หนึ่งในข้อตกลงนั้นนะครับ ก็คือการพัฒนาธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ให้สามารถเข้าสู่การใช้ อีคอมเมิร์ซ เป็นช่องทางการตลาดได้ นะครับ จากวันนั้นจนวันนี้เนี่ย ถามว่า มันมี progress อะไรบ้าง มันมีการพัฒนาอย่างไรบ้างครับ จากวันนั้นจนวันนี้ อีคอมเมิร์ซ ประเทศไทยสามารถเอาโมเดลของหมู่บ้านเถาเป่า มาใช้ได้แล้วหรือยัง นะวันนี้ผมจะมาถอดรหัสให้ฟังนะครับ จะเห็นว่า โมเดลของหมู่บ้านเถาเป่าเนี่ย ณ วันนี้เนี่ยถามใครก็ยังตั้งคำถามกันอยู่นะครับว่า ทุกวันนี้เนี่ยยังไม่เห็น การพัฒนาเอามาใช้กันได้อย่างจริงจัง ยังไม่เห็น การประสบความสำเร็จของการเอาอีคอมเมิร์ซมาผลักดันให้ โอท็อป ประเทศไทย สามารถที่จะเป็นสินค้าที่มาเชิดชูได้ในตลาดแม้กระทั่งตลาดประเทศไทยเองก็ตามนะครับ ถามว่าคนไทยที่ช้อปปิ้งออนไลน์ใครกันบ้างที่ช้อปปิ้งซื้อสินค้า โอท็อป ทุกวันนี้ ยังไม่ต้องไปไกลถึงตลาดโลกนะครับ เอาแค่ตลาดในประเทศไทยก่อน คำถามคือว่าแล้วทำไมโมเดลของหมู่บ้านเถาเป่าเนี่ยที่รัฐบาล ถึงขั้นเรียกว่าพาคณะของหลายกระทรวงไปเรียนรู้มาเนี่ยผ่านมาแล้วปีครึ่งมันถึงยังไม่ไปไหนเลยครับ ถามผมเนี่ยให้ผมวิเคราะห์นะครับมีสาเหตุมาจากสาเหตุเหล่านี้ครับ หนึ่งคือยังขาดความรู้ครับขาดความรู้ในเชิงของผู้ประกอบการไทย ผู้ประกอบการไทยที่เป็นผู้ประกอบการค้าออนไลน์ไทยเนี่ยเก่งๆมีอยู่เยอะนะครับแต่ต้องบอกว่ามีอีกหลายหลายคนหลายกลุ่มเลยครับที่ ยังขาดความรู้ครับไม่ใช่เขาไม่เก่งนะครับแต่ยังมีแกปของความรู้อยู่ แกปตรงนั้นคืออะไรครับยกตัวอย่างเช่นผู้ประกอบการหลายๆคนนะครับ รัฐบาลไทยเนี่ยพยายามที่จะ มีโครงการในการเทรน ไม่ว่าจะจากหลายหน่วยงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นสสวไม่ว่าจะเป็น โอ้อีกหลายหน่วยงานครับ พยายามครับที่จะให้ความรู้ ในการผลักดันให้ชุมชนต่างๆคนต่างๆนะครับ มาขายออนไลน์กัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า หลายท่านหลังจากเรียนรู้ไปเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย จบตรงนั้นครับเรียนรู้ไปเสร็จปุ๊บแล้วก็จบตรงนั้นว่าโอเค เรียนรู้เพื่อเรียนรู้แต่ยังไม่มีการเอาความรู้ตรงนั้นนะครับไปต่อยอดให้เกิดเป็นธุรกิจอย่างจริงจังสร้างธุรกิจได้อย่างยั่งยืน หลายเจ้านะครับหลายโครงการที่ผมได้พบเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการ ผลักดันให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยมาเปิดร้านค้าบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างชาติ นะครับ หลังจากเปิดไปเสร็จจบโครงการกลายเป็นว่าร้านค้านั้นก็ปิดตัวไป ไม่มีการทำอย่างยั่งยืนและต่อยอดไปได้ หลายคนเรียนรู้มาเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยแค่เอาเงินของรัฐบาลมาใช้ในการทำร้านค้า พอไม่มีเงินสนับสนุน ธุรกิจก็เดินหน้าต่อไปไม่ได้ ไม่ยั่งยืน ผู้ประกอบการหลายๆคนครับ มองถึงวิธีการที่เป็นค่อนข้างแบบมองไปในเชิง shortcut มองว่าการค้าออนไลน์เนี่ยมันน่าจะเป็นช่องทางที่จะได้เงินมาได้เร็วกำไรเร็วนะครับ อาจจะรวยเร็วนะครับ แต่ในความเป็นจริงนะครับ การค้าออนไลน์เนี่ยมันคือการสร้างธุรกิจมากกว่า มันคือการสร้างบริษัทขึ้นมา ทำยังไงที่จะทำให้ธุรกิจตัวนี้มันเกิดขึ้นได้และอย่างยั่งยืน ซึ่งเมื่อเมื่อมองเป็นการสร้างธุรกิจแล้วเนี่ยมันจริงๆไม่ใช่เมื่อมองมันคือการสร้างธุรกิจเลยครับ การที่จะอยากจะมาขายของออนไลน์เนี่ยมันคือการสร้างธุรกิจ หลายคนมองไปที่วิธีการที่มัน shortcut ยกตัวอย่างเช่น อาจจะไปเน้นหาสินค้าของจีน แล้วเอามา mark up ราคากัน วิธีการนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ แต่ถ้าทำแบบทำแบบที่ว่าทำตามๆกัน มีใครเอาสินค้าอะไรเข้ามาขายดีก็ทำตามๆกัน แล้วมาตัดราคากัน สุดท้ายแบบนี้เนี่ยก็ไม่ยั่งยืน สินค้าไทยเนี่ยจริงๆแล้วผมเห็นนะว่ามีสินค้าดีๆเยอะแยะมากครับ แต่สิ่งที่ขาดนะครับก็คือขาดการเชื่อมโยง ทำยังไงที่จะทำให้สินค้าดีๆเหล่านั้นตามแต่ละภูมิภาคตามแต่ละชุมชนเนี่ยให้มันสามารถตอบความต้องการของตลาดผู้บริโภคในประเทศได้ สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเราต้องเอาตลาดเป็นตัวตั้ง ไม่ได้เอาสินค้าเป็นตัวตั้ง สิ่งที่ต้องตั้งตั้งคำถามก่อนเลยครับ ก็คือว่าตอนนี้มีช่องว่างการตลาดอะไรอยู่บ้าง ตลาดต้องการอะไร มีอะไรที่เราเองเนี่ยจะทำได้ดี พัฒนาได้ดี เพื่อตอบโจทย์ตลาดได้ ให้มันขายดีเป็นเทน้ำเทท่าได้นะครับ หรือว่าทำยังไงเราถึงจะสร้างแบรนด์ สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้าง branding ได้ โอเค อันนี้เป็นภาพใหญ่ๆ ทีนี้ผมจะย้อนกลับไป refer ถึงสิ่งที่ผมพูดถึงใน episode ที่แล้วนะครับ ว่าโมเดลของหมู่บ้านเถาเป่าเนี่ย ผมถอดรหัสมาให้ว่ารหัสลับของ Taobao Village เนี่ยมีอยู่ ห้า ข้อด้วยกัน ผมเรียกมันว่า ห้า ให้นะครับ ลองไปดูกันครับว่า ห้า ให้อันนี้เนี่ยเมื่อมองไปในตลาดประเทศไทยแล้วเนี่ยในแต่ละข้อเนี่ยมันเดินหน้าไปถึงเท่าไหร่กันแล้ว ให้ที่หนึ่งมันคือให้ความรู้ การให้ความรู้เนี่ยผมคิดว่าถ้าจะทำให้มันเกิดในประเทศไทยเนี่ยมันต้องมีการทำมากกว่านั้น ไม่ใช่แค่แค่การให้ความรู้ครับ มันต้องเป็นการให้ความรู้บวกสร้างระบบพี่เลี้ยงขึ้นมา ต้องบอกว่าต้องยอมรับครับว่า จิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการของคนจีนเนี่ยเขาเขาเติบโตขึ้นมาจากความยากลำบากข้นแค้นจริงๆยากจน นะครับอย่างที่พิสูจน์กันมาแล้วนะครับว่าโมเดลของหมู่บ้านเถาเป่านะครับหมู่บ้านที่ประสบความสำเร็จที่สุดเลยนะครับที่สุดเลยนะ คือหมู่บ้านที่ยากจนที่สุดในประเทศจีนเพราะว่าเขาโอ้โห ยากแค้นมากเมื่อคนอยู่ในจุดที่มันยากแค้นจริงๆยากลำบากจริงๆแล้วเนี่ย นะครับเขาจะมีแรงบางอย่างที่อยู่ภายในของเขาที่ผลักดันให้เขาว่าเขาต้องสู้สุดใจเพื่อให้เขาหนีจากความยากจนให้ได้ เทียบกับคนไทย คนไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่อยู่ในสถานะนั้นครับ เมื่อคนไทยประสบกับภาวะวิกฤตรัฐบาลก็ส่วนใหญ่ก็จะมีนโยบายแจกเงินเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ต้องยอมรับตรงนี้ผมผมอันนี้ อาจจะต้องออกตัวก่อนเป็นมุมมองของผมผมคิดว่า คนจีนเนี่ย มีจิตวิญญาณของการสู้ชีวิตมากกว่าคนไทย เพราะฉะนั้นเองเนี่ย แค่ให้ความรู้เฉยๆผมคิดว่ายังผลักดันได้ไม่พอเราต้องเรียกว่าพี่เลี้ยงเลยครับ ชักจูงเรียกว่าต้องต้องดูแลเลยครับหลังจากให้ความรู้เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องคอยเป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงเพื่อช่วยให้เขาเนี่ยสร้างระบบอีคอมเมิร์ซขึ้นมาและสร้างเป็นธุรกิจให้เกิดขึ้นได้จริงอันนี้คืออันที่หนึ่งที่ต้องทำและผมยังไม่เห็นว่าโครงการต่างๆของรัฐบาลเนี่ยนะครับมันยังไม่มีระบบที่มันเป็นพี่เลี้ยงที่มันทำได้อย่างต่อเนื่องโครงการต่างๆที่เห็นอยู่จะเป็นแค่ให้ความรู้จบไป อันที่สองให้เทคโนโลยี การให้เทคโนโลยีเนี่ยของจีนเนี่ยก็คือเขาจับมือกับแพลตฟอร์มต่างๆอย่างอาลีบาบาเป็นต้นเป็นหลักเลยก็เป็นหลักเลยก็ว่าได้ ในมุมมองของผมเนี่ยในประเทศไทยจะเห็นว่าประเทศไทยเริ่มที่จะไปเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์ม ผมจะเห็นว่าหลายๆโครงการของรัฐบาลเริ่มไปเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มเช่นแพลตฟอร์ม Marketplace ชั้นนำในประเทศไทย สิ่งที่ผมคิดว่ารัฐบาลไทยควรจะทำและทิศทางควรจะเป็นก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับครับว่าแพลตฟอร์ม e-marketplace เนี่ยสามรายหลักล้วนแล้วแต่เป็นแพลตฟอร์มต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย เพื่อไม่ให้ โอกาสที่ตลาด e-commerce ของประเทศไทยเนี่ยถูกยึดครองโดยตลาดต่างประเทศเท่านั้นทิศทางที่ผมคิดว่าควรจะเป็นของตลาด e-commerce ประเทศไทยในการที่รัฐบาลจะมาสนับสนุนให้เทคโนโลยีก็คือว่า ควรที่จะให้เทคโนโลยีที่ไม่ขึ้นกับแค่ช่องทาง Marketplace ช่องทางเดียวเพราะว่าอะไรครับ คนไทยเนี่ยช้อปปิ้งผ่านทาง e-commerce นะครับที่ผมพูดมาบ่อยๆก็คือผ่านทางสามช่องทางหลักครับช่องทางที่หนึ่ง e-marketplace หลักๆก็ Lazada Shopee เจ ดี ไม่เป็นไร เชื่อมเลยครับ เชื่อมเลยครับ สนับสนุนเลยครับ ให้เทคโนโลยีตัวนี้เลยครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่ ให้เทคโนโลยีแค่ e-marketplace ยังมีอีกสองช่องทางครับที่ผู้ประกอบการสามารถใช้ในการขายออนไลน์ทำธุรกิจ e-commerce ได้ ช่องทางที่สองก็คือ social commerce หลักๆเลยเนี่ยมีแพลตฟอร์ม Facebook มี Instagram มี ไลน์ เพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องเชื่อมโยงช่องทางนี้เนี่ยให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะมาค้าขายผ่านทางช่องทางนี้ได้ด้วยครับ เป็นช่องทางใหญ่อีกช่องทางหนึ่งเลยทีเดียว ช่องทางที่สามครับเป็นช่องทางที่มีแพลตฟอร์มผู้ประกอบการคนไทยอยู่เยอะทีเดียว ก็คือเป็นช่องทางการเปิดเว็บไซต์ค้าขายออนไลน์ของตัวเองนะครับ มีแพลตฟอร์มอยู่มากมายหลากหลายเจ้านะครับ คนไทยยังคุ้นชิน อยากจะหาอะไรก็เข้ามาค้นหาใน Google อยากจะค้นหาเปรียบเทียบราคาก็ใช้ Priceza เป็นหลักเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ในการขายสินค้าผ่านเว็บไซต์เนี่ยยังเป็นอีกช่องทางหลักอีกช่องทางหนึ่งที่รัฐบาลควรจะสนับสนุนด้วย เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงเทคโนโลยีเนี่ยควรที่จะเชื่อมให้ทั้งสามช่องทาง ไม่ให้ไม่ใช่แค่ว่าส่งเสริมไปช่องทางใดช่องทางเดียว นะครับ ข้อที่สามครับให้ตลาดเปิดตลาด เพราะฉะนั้นมันเชื่อมโยงกับข้อข้อที่สองนะครับให้เทคโนโลยีเมื่อเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยแน่นอนแพลตฟอร์มเนี่ยจะเป็นประตูสู่ผู้บริโภค ข้อที่สี่ให้ทุนหรือให้เงินกู้ อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ ยังไม่เห็นผมยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นเลยครับว่าเออรัฐบาลมีการเข้ามาสนับสนุนการให้เงินทุน ให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกับผู้ประกอบการอีคอมเมิร์ซที่เห็นศักยภาพเพื่อผลักดันให้เขากลายเป็นธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้านอย่างจริงจัง ยังไม่เห็น ตอนนี้เห็นแต่บริษัทเอกชนที่เก่งๆ พัฒนาตัวเองโดยที่เขาไม่พึ่งพาใครเลยครับ เขาเก่งด้วยตัวเองนะครับ สร้างยอดขายเป็นพันล้านก็ด้วยตัวเขาเองครับ รัฐบาลไม่ได้มาสนับสนุนอะไรเลยนะครับ ข้อที่ห้าครับให้พื้นที่อ่าอันนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมนะครับ แม้ว่าจะเห็นแล้วว่ารัฐบาลต้องการที่จะพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี สร้างเขตอุตสาหกรรม สร้าง e-commerce park นะครับ เป็นเมกะโปรเจกต์ครับ ก็ยังไม่เห็นอะไรเป็นรูปธรรมขึ้นมาอย่างชัดเจน นะ โอเค อันนี้ผมก็ถอดรหัสให้ละ อันนี้ครับคือ ห้า เหตุผลที่ผมเห็นว่าทำไม โมเดลของหมู่บ้านเถาเป่าที่เราเห็นประสบความสำเร็จอย่างดีที่ประเทศจีนเนี่ย นะครับ รัฐบาลไทยก็อยากจะเอาเข้ามาพัฒนาที่ประเทศไทยนะ แต่มันก็ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรม ก็ หมดเวลาแล้วครับ วันนี้ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม StartWithWai Podcast ใน episode นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กด subscribe ไปด้วยครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ
Start with Wai Podcast.